มาก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาน้องจูเก๋อกั่วนะ มาลุย ด่าน 100 วันกัน ด่านที่ผมจะพาน้องไปลุยนะ ก็คือด่านที่ 29 กับด่านที่ 30 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลายๆคนน่ะชอบบูลลี่น้องว่าน้องจับไม่ติดนะ แล้วก็น้องไม่ค่อยมีประโยชน์ สู้ซูมาอี้ไม่ได้ วันนี้ผมจะพาไปดูเลยว่า น้องไม่ได้มีประโยชน์แค่ในประลองนะครับ คือลุยด่านเนี่ยอย่างเราไปตะลุยคนเดียวหรือ2คนแบบนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ การที่เราจับ 3เป้าไม่ค่อยติดนะอาจจะเป็นเพราะว่าจูเก๋อเราเลเวลน้อยหรือเปล่า แล้วเราไปจับคนที่เลเวลเยอะๆ ซึ่งความต่างของเลเวลอ่ะมันทำให้ มัน miss นะ skill มัน miss ว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับ ด่านที่ 29 นะ โอเค ไปดูความน่ารักของน้องจูเก๋อกั่วกัน Let's go นี่ อันนี้ก็เป็นด่านที่ 29 นะครับ เราก็จะเจอขุนพลเนี่ย สาวสวยทั้งนั้นเลยมีผู้ชายคนเดียวนะครับ นั่นก็คือน้องไอเตียนอุยนั่นเองนะ เห็นไหม ใครเคยบูลลี่น้องจูเก๋อไว้ว่าจับไม่ติดนะครับ กรุณาพิจารณาน้องใหม่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาตะลุยด่านแบบนี้นะ จูเก๋อมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปเปรียบเทียบแต่ในประลองเท่านั้นนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีแค่ในประลอง มันยังมีแบบกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับให้เราทำ เพราะฉะนั้นผมมองว่าน้องมีประโยชน์มากนะครับ แล้วด่านที่ 29 เนี่ย คือมันเข้าได้แค่2คนไง เวรแล้วไหมล่ะ มีเชิญน้ำด้วย จูเก๋อกั่วที่ผมเอามาใช้ตอนนี้ผมก็ปั้นจนเลเวล 164 แล้วนะ น้องจูเก๋อเนี่ย อย่างวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผ่านมาผมเจอน้องจูเก๋อจูตี2ในลอยฟ้านะเลเวล198ต้องบอกเลยว่าจับติดดีมากนะครับจับติดบ่อยมาก อาจจะเป็นเพราะเลเวลมันสูงไง พอเลเวลมันสูงแล้วโอกาสจับติดมันสูงไปด้วย เพราะใครที่เคยบอกว่า น้องจูเก๋อจับไม่ค่อยติดนะครับแนะนำให้ลองทำเวลสูงๆดูนะ คือถ้าคุณเวลน้อยแล้วเอาไปจับคนเวลเยอะยังไงก็ไม่ติดนะครับโอกาสติดน้อยมากน้อยจริงๆ นะวันนี้พามาดูความน่ารักของจูเก๋อกั่วล้วนๆเลยนะ แล้วนี่ก็คือด่านที่ 29 นะครับก็จบลงไปแล้วของรางวัลก็เป็นมุก status จุติ2นั่นเองนะ ของรางวัลก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับก็สม ตามด่านนั่นแหละความยากง่าย ทีนี้เดี๋ยวเราไปลุยด่านที่ 30 กันต่อนะด่านที่ 30 นี่ก็คือเข้าได้2คนแล้วก็ต้องสู้ให้เสร็จภายใน 25 เทิร์นนะครับ ของรางวัลก็เป็น กล่องไม่ใช่กล่องสุ่มนะกล่อง ใบคัมภีร์เลือกอาวุธขุนพลนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้ามีจูเก๋อนะการต่อสู้ก็จะง่ายขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราจับติดแล้วมันก็ง่ายนะครับตีอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนใจอะไร จะสังเกตว่า NPC ที่มาเห็นไหมในด่าน 30 จะเป็น NPC ที่มาจากภารกิจสำรวจนะครับที่เราได้ทำแผนภูมิ7ดาวอ่ะที่เราทำเราได้เหย้าเขียวนะครับ เห็นไหม จูเก๋อของผมยังเป็นจูตี1อยู่นะยังไม่จูตี2เพราะยังไม่มีดาวนะครับยังหาดาวไม่ได้ ตอนกิจมาผมพลาดไปนิดนึงลืมดาว เห็นไหมครับทีนี้สู้สบายเลย ปั้นจูเก๋อให้เวลสัก150บวกก็จับได้แม่นๆแล้วนะครับ ใครทำน้องจูเก๋อจิ๋วเลยเนี่ย ที่สำคัญนะครับน้องมี skill เก็บเวลนี่แหละ มันดีตรงนี้แหละ ทั้งเก่งทั้งแบบมี skill เก็บเวล มี skill ป่วน skill จับครบเครื่องเลย อ่ะแล้วนี่ก็คือความน่ารักสดใสของน้องจูเก๋อกั่วนะครับผมทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็สามารถไปหามาได้นะ ตอนนี้น้องก็มีวางขายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าของไต้หวันตอนนี้ ยังไม่มีเข้ามานะ น่าจะเบรกไปสักพักแล้ว เพราะน้องเข้ามาก่อนหน้านี้ 2-3 กิจกรรมรวดเลยนะครับ แล้วก็คงจะเบรกพักไป เดี๋ยวถ้ากลับมารอบหน้า ต้องได้จุติ2แน่นอนนะครับสำหรับจูเกอร์ของผมนั่นเอง สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย